เอานะครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลยนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Sister 69 ตอนนี้เราอยู่ในเกม FIFA Online 3 นะครับผม วันนี้เราจะมาเปิดกล่องใหม่ของ FIFA Online 3 มันเพิ่งปล่อยออกมาวันนี้เลยนะครับผมกล่อง 150 บาทนะครับ ปล่อยออกมา 2 กล่องด้วยกันคือแพ็คคัตเตะ10 ชื่อ EC นะครับกับ WC นะครับ2กล่องนี้จะไม่เหมือนกันราคา 150 บาท นะครับผมซึ่งผมก็ได้ทำการซื้อกล่องนี้มานะคือแพ็คนักเตะ10 ชื่อ EU นะเพราะว่ามันมีตัวนักเตะแพงๆดีกว่านะครับผมแล้วก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับนั่นคือยูฟ่าจิรพัฒน์นะครับที่บริจาคกล่องให้เรามาเปิดในวันนี้ อันนี้คือ ID เขานะครับผมเขาก็ให้ ผมมาเปิดนะครับขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมโอเค ซึ่งได้ทำการซื้อแพ็คนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคือแพ็คคัดนักเตะ10 ชื่อนะครับข้างในจะมีคัดนักเตะ10 ชื่อ 06U 10U 8E 08 แดงนั่นแหละครับ 1 ชิ้น top 10 นะครับผมก็ถือว่าดีในระดับหนึ่งนะก็ดีเลย สำหรับราคา 150 บาท ราคาเท่านี้นะครับผม โอเค 3 อันนี้นะครับ นี่โอเค เราเริ่มที่เบาๆก่อนนะครับคือ 10 top 10 นะครับ ทีมเต็ม โอเคนะครับ มาต่อกัน มา เอาเริ่มที่ 10U กัน 10U เมสซี่ ลีโอเนล เมสซี่ เท่านั้น เท่านั้น เท่านั้นเลย อยากได้ ฝ้าขอมานะครับว่าต้องได้เมสซี่ โอเค กดตรงดาวนะครับ 1 2 3 ปล่อย โอเวลูนี่ แหม อันที่ 5 อันที่ 5 โอเคครับ 18 ล้าน แพ็ค150 ได้ 40M ผมว่าก็โอแล้วนะครับ โอเคไป ต่อที่ 06U โรเบโต คาร์ลอส โรเบโต คาร์ลอส โรเบโต คาร์ลอส กูเรียกชื่อมึงเลย มึงต้องออก มึงต้องออก โรเบโต คาร์ลอส มันอยู่อะไรนะ มันอยู่ตัวแรกนะ เราต้องกดที่มุมครับ แล้วก็นับไป เลข 06 ใช่ไหมก็นับไป 6 รอบ 1 2 3 4 5 6 โอ้โห เฟอร์นันโด ตอตตี้ ตัวสุดท้ายเลยทำไมต้องเป็นเช่นนี้ ทำไมต้องเป็นตอตตี้ ยังไม่ใช่ 08 แดง หนึ่งในใจผมครับ เฟอร์นันโด ตอเรส ผมจะเอามันออก แล้วเอามันเข้าใหม่ ตอเรส นี่ อยู่ให้มันอยู่อันดับสุดท้าย แล้วมึงต้องออกอันสุดท้ายนะ ไอสัตว์ 8 รอบ 1 2 3 4 5 6 7 8 ไป โอ้โห บูปดรสกี้ สกี้ เดี๋ยวเคาะเครื่องคิดเลขแป๊บหนึ่งนะครับ เราได้มา ทั้งหมดนะครับ ขอรวมก่อน ตีสัก 44 นะครับ บวกด้วย 25 บวกด้วย 18 เราจะได้มาทั้งหมด 87M นะครับ โดยรวมก็ถือว่า โอเคนะครับ ไม่ได้แย่อะไร ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วย เดี๋ยวเจอกันใหม่วันหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ